อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเหมือนเดิมแล้วครับ มาอ่อยเหยื่อ ส่วนมากหนูไม่ค่อยเข้าหรอกครับ ไม่แมวก็อีเห็น โอ้แต่วันนี้ปรึกษากันมาดีครับมากับหลายพานอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ชมพานแต่ละคนนะครับ ลมก็แรงนะวันนี้ หมายเด็ดเลยครับวันนี้ แต่ทุกหมายที่ไปทำก็เด็ดทุกอย่างนะครับ ทุกที่ มั่นใจตัวเองสูง ที่ไหนได้แมวกับอีเห็นทั้งนั้น แต่วันนี้จัดว่าเด็ดนะครับ นี่นะครับ พรานไข่หรือน้าไข่ฉายาไข่นุ้ย
จ่าไข่นุ้ยจ่าไข่นุ้ย
<laughs> ฉายาไข่นุ้ย
ไข่ทะลุ
นี่ หมายนี้เขาคิดว่าเด็ดนะครับ
นี่เห็นอะไร
แต่เสร็จอีเห็นกับแมว
ด่าเลย ด่าเดี๋ยวนานเลย นางโง่ด่าเลย
<laughs>
นี่มาบอกไหมว่า วิธีการวาง วิธีการวางเหยื่อแบบ
นี่ก็ น้องปุ๊นะครับ
นี้ไม่ใช่นะ วิธีการวางเหยื่อแบบนี้แบบนี้
โอ้ย
แบบนี้ไม่ใช่นะ นี่คือ
นี่
วิธีการวางเหยื่อที่ผิดนะครับ คือการวางเหยื่อนะครับเวลาเราเหมือนล่อวิธีการล่อใช้เหยื่อล่อหนูหรือว่าอะไรหลายๆอย่างก็ช่าง การวางแบบนี้ไม่ใช่นะครับผิดนะครับ
ครับ ครับผิด
แบบนี้ผิดครับคืออันนี้เป็นรอยที่หนูมันหากิน มันไม่ได้มาที่เดินตลอดตามทางของมันตลอดคือผิดรูปแบบคือวางนี้มันไม่ได้จะมาหากินที่เดิมตลอดนะครับหนูมันจะเดินตามทางของมันเท่านั้น
ครับ ครับผม ครับ
การวางวิธีถูกคือ
อันนี้ใช่ทางนอนไหมครับอย่างนี้
อันนี้
รู แบบนี้ใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่ลาดยางนะครับ
นั่นนะครับฟังพานไว้นะครับนี่
อันนี้คือผิดนะครับ
ครับ
ยังไงหนูก็ไม่เข้าเห็นไหมวางแบบไหนอยู่เหมือนเดิมแบบนั้น
ใช่ครับ
ไม่มีตัวไหนมากินมาเคลียร์เลย
อันนี้ถึง3 วันได้ไหมครับที่เขาวาง
น่าจะได้2 วัน
2 วันครับผม
วิธีการที่ถูกนะครับ
ดูนะครับดูนะครับ
เราต้องหาทางนะครับ หาทาง นี่เราเจอแล้วครับ
นี่นะครับ
อันนี้ทางหนูมันจะไม่ละเอียดนะครับ เขาเรียกว่าหนูใหญ่ที่วิ่งนะครับ วิ่งจากนู้นมาครับนี่
หนูใหญ่ อันนี้
หนูจะวิ่งนี่นี่เข้ามานี้
4 ขาหรือ 2 ขาครับหนูนี่
ต้องสี่ดิครับ
ที่ว่าทางใหญ่อ๋อ4 นะครับอ๋อ
เห็นไหม หนูมันจะวิ่งหนูใหญ่มันจะวิ่งทางไม่ละเอียด
อ๋อ
แต่ถ้าละเอียดเรียบๆนะ
ครับ
ผมพูดจริงหนูลูกมันตัวเล็กมันถึงวิ่งละเอียดเห็นไหมนี่วิ่งมานี่เห็นไหมนี่นี่
ครับผม อ๋อ ครับ แต่ 100% คือ4
นี่
ขาเนาะ ถ้า
นี่มาดูสังเกตง่ายๆครับผม
อ๋อครับผมนี่ตามพานไปเลยครับ
สังเกตง่ายๆที่ทางหนูวิ่งนี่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 เห็นไหม เห็นวิ่งเหมือน ไม่มันไม่ใช่เหมือนจะเป็นทางหนูแต่ว่ามันคือทางหนูที่วิ่ง
โอ้แต่ยังเป็นทางหนูอยู่ใช่ไหมครับ
นี่หนูใหญ่วิ่งแบบนี้ ใช่ถ้าหนูเล็กจะละเอียดเรียบ
อ๋อ เรียบ
เรียบไปกี่นี่วิ่งไม่รู้ใช่ไหมฮะนี่เขาวิ่งเขาวางอย่างนู้นหนูไม่รู้จักอันนั้นคือเป็นรอยกินของมันคือหากิน
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ
มันออก จากทางของตัวเองแล้วหากินข้างๆ
ครับผม
แต่ทีนี้คือนี่คือทางวิ่งของมันที่ถูก
อืม
คือต้องวางตรงนี้ บุ๊ก
ครับ
เอาข้าวมาน้อง
เอาข้าวมาครับ
นี่วิธีวางที่ถูก เราต้องแบบนี้ครับ
ให้มันรู้ไป
ครับ
หมดไปแล้วครึ่งแล้วอ่ะ
ถูกต้อง ค
<laughs> ข้าว
นที่ไม่รู้อ่ะคือวางให้มันกินหากินตรงนี้มันคงมาหากินที่เดิมหนูที่ไหนจะหากินที่ตรงเดิมที่เดิมครับผม
ใช่เหมือนคนใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็ต้อง
ใครจะหากินหนูที่เดิมใช่ไหม
วันนี้กินตรงนี้พรุ่งนี้ไปกินตรงนู้นวันนี้กินห้ญ้าพรุ่งนี้กินปูพรุ่งนี้กินหอย
โอ
แต่วันนี้มันกินเหยื่อนี่ครับผม
แล้ววันนี้พรานพอจะรู้ไหมว่าหนูจะกินอะไร น่าจะกินลำเนาะ <laughs> โอ้ต้องกินลำอยู่แล้วแหละ
ต้องกินลำแล้ว วัน นี้เพราะว่าเรา
<laughs>
ลำมาใส่อะมันต้องกินลำเราอะ
โอ้ครับ <laughs>
คนอื่นเขามาทำ2 รอบ 3 รอบนะครับแต่เขาไม่ได้หนูแต่ผมอยากลองว่าทำไมถึงไม่ได้หนูถ้ามันมีหนู
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวจะรอดูครับ
วันนี้หมายเด็ดของพรานเลยนะครับ
ตอนเย็นเรารู้เรื่อง อันนี้คือไม่ได้โม้นะฮะ
ต้องคอยดูนะครับเนาะ
ผมไม่ใช่สมรัก ผมไม่ใช่สมรัก
ครับ
ผมไม่โม้ครับผมรอชมผลงานแล้วนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวเจอตอนต่อไปครับ
เย็นนี้รู้เรื่องครับผม
อ้าวนี่นะครับ ที่พรานเขา ล่อไว้อ่ะ วันนี้ต้อง ฟังเขาเลยครับวันนี้หมายนี้เขาคิดว่าเด็ดเลยแหละครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรัง นี่ ครับ อันนี้ก็โอ้ ใหม่ๆอยู่นะครับนี่ นี่อีกตรงนี้อีก นี่ วันนี้มาไกลด้วยนะครับนี่ แต่ไม่ได้ค้างคืนนะ ไปกลับนะครับ กลับไปเอาหน้าไฟกับ ปืน ดูนะครับนี่ ที่ว่ามันต่อกันเลยนี่ที่พานว่าเด็ดเนี่ยครับ มันต่อกันเลยนี่ก็โอ้โห เพิ่งสดๆเลยนะครับนี่ เนี่ยที่มันกัดอ้อย นี่อีก ดูสิครับ อันนี้ผมไม่ confirm นะว่าเด็ดไม่เด็ดแต่พรานเขาบอกว่าเด็ด นี่ โอ้นี่อีกนะครับนี่ ลากยาวไปเลยนี่อีกครับ โอ้ย นี่แหละครับที่พรานเขาบอกว่าเด็ด โอ้ยมุดไปทางไหน โอ้ย นี่ โอ้ย นี่ จะบอกยังไงดีอะพรานเขาบอกว่า สุดนะครับ นี่ นี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะให้ ดูกันเอาเองว่าใหม่หรือเก่าเนี่ยครับ เนี่ย รอยทางมันนะ แต่พรานไข่นุ้ยเขาบอกว่าสุดนะครับ สุดจริงๆ ไอ้ที่สุด วางเหยื่อจนสุดนะครับน่ะ ที่ถางไว้อะ นี่ สุดจริงๆ แล้ว มาคอยดูนะครับผลงานคืนนี้จะเป็นยังไง แต่ช็อตเด็ดไม่ได้มาแค่พรานไข่หนุ้ยนะครับ จะมีพรานนาคหรือน้าบินของเราเนี่ยครับ คอยดูครับ รอบดึก สวัสดีครับ นี่ก็ได้ช่วงเวลายามหนูแล้วนะครับที่มาอ่อยไว้ หมายก็เด็ดนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อตอนกลางวัน แต่ลมมันแรงเกิน แรงแบบจริงๆเลยครับ ห่างลมมานานด้วย ไม่รู้ว่าจะมี ตัวออกมาหรือเปล่าก็คอยดูแล้วกันนะครับ โอ้โห รอบแรกได้ยินแต่เสียงอะครับ เริ่มออกแล้ว แต่ยังไม่เจอตัวเลย Cái này gọi là hứng. แต่ผมหมดเนื้อ เฮ้ยก็ตีกูก็ ตีสดกันหน้ากู
ยัง
อืม อืมแบบนี้ก็ย่างนี้หมอไปท้อง ไอ้งานน่ะเนี่ยผมหมดเนื้อไป
ผมมาขอมึงลง
ก็สแกนกูปะนะ เปาะเนี่ยใครสำเนียง
สดยัง
ครับก็เปาะเนื้อเนื้อสำเนียง ครับ ถอดอยู่บินกูไม่น่าปะ
ยังกู
อืม อืมกันไหนเหรอหนังเพิ่มเหรอเนี่ย
Kami thot na ta ke do yen. Ini ke ai lo. Nó cái bu ko chất mai chứ.
อืม
Có mèo còn hai mèo có thìของน้องว่าอะไรแล้ว ขอของให้เราไม่แต่ว่านั่น
อืม
ไป ตัวไหน
นี่ครับ แบตโทรศัพท์ผมไม่ค่อยมีด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์หนูก็เพิ่งออกตอนประมาณ5 ทุ่มนะครับ นี่ก็ได้ตัวอยู่ เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูกัน ตอนจบแล้วกันนะครับ แบตโทรศัพท์ผมไม่ค่อยมีด้วย อ้าว จบนะครับ ลมแรง ได้แค่นี้เลยครับ เที่ยงคืนนอน สามตัว